โจทย์ข้อ สิบเจ็ด เป็นเรื่องแรงแม่เหล็กบนประจุที่เคลื่อนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ โจทย์บอกว่าโปรตอนจากดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ลงผิวโลกในแนวดิ่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลก ซึ่งนะครับเขากำหนดว่าบริเวณนั้นน่ะมีสนามแม่เหล็กโลกนะครับขนานกับผิวโลก โจทย์ก็ถามว่าโปรตอนจะเบนไปทางทิศใดนะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้ก็คือมีทิศเหนือ ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้จะเห็นได้ว่าเป็นโจทย์สั้นๆ แต่จริงๆแล้วมีความยุ่งยากหลายอย่างนะครับ เริ่มต้นก็คือว่าผมอธิบาย concept ก่อนนะครับ โปรตอนเนี่ยเป็นอนุภาคที่มีประจุบวกนะครับ เคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กโลก เพราะฉะนั้นอาจจะมีแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นบนโปรตอนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจสอบก่อนว่ามีแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นบนโปรตอนหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีนะครับ แรงแม่เหล็กที่ว่านี้มีทิศไหน เพราะว่า ทิศของแรงแม่เหล็กจะทำให้เราสามารถระบุได้ว่าโปรตอนจะเบนไปทางทิศไหนครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเราจะต้องเอ่อมีความสามารถในการหาแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นได้ก่อน ผมก็เขียนสมการของแรงแม่เหล็กให้ดูก่อนนะครับ ตัวแรงแม่เหล็กของเราเนี่ยก็คือ เอฟ บี นะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ จะหาได้จากความสัมพันธ์นี้ครับ ก็คือ Q ก็คือประจุนะครับ ประจุที่วิ่งเข้ามาในสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ V ก็คือความเร็วของประจุนะครับ แล้วก็ไป cross กับเวกเตอร์ของตัวสนามแม่เหล็กครับ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยเราก็จะใช้ในการหาแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนะครับ วิธีการหาทิศเราเน้นไปที่ทิศนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราเป็นโปรตอนนะครับ ซึ่งมีเป็นอนุภาคที่มีประจุบวก ผมสมมุติเป็นภาพรวมๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูการเคลื่อนที่จริงตามที่โจทย์กำหนดนะครับ สมมุติว่าโปรตอนของผมเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ ในทิศไปทางขวามือ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเร็วแบบนี้นะครับ วิธีการหาทิศของแรงแม่เหล็กเนี่ยเราจะเอาลูกศรนะครับของความเร็ว V มาต่อกับลูกศรของตัวสนามแม่เหล็กครับ โดยเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกัน สมมุติในที่นี้นะครับ ผมกำหนดให้สนามแม่เหล็กมีทิศแบบนี้ครับ ผมก็เอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันนะครับ จากนั้นเราจะใช้กฎมือขวาในการหาทิศของแรงแม่เหล็ก โดยการทำมือเหมือนรูปกดไลค์ครับ แล้วให้นิ้วสี่นิ้วเนี่ยนะครับ โค้งจากเวกเตอร์แรกก็คือเวกเตอร์ของความเร็ว ไปยังเวกเตอร์ที่สองก็คือเวกเตอร์สนามแม่เหล็กครับ แล้วนิ้วโป้งเนี่ยจะชี้ทิศของตัวแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้ชัดเจนก็สมมุตินะครับว่าเอ่อก็คือแบบนี้นะครับ ก็สมมุติผมวาดเป็นมือขวาให้ดูง่ายๆนะ เราจะเอานิ้วเนี่ยโค้งงออย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณก็จะพบว่าตัวนิ้วโป้งของมือขวาของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับนะก็จะให้นิ้วสี่นิ้วเนี่ยนะครับโค้งจากเวกเตอร์แรกไปยังเวกเตอร์ที่สองคุณเอามือตัวนี้ไปวางไว้ด้านบนนี้นะครับแล้วก็หมุนจากเวกให้นิ้วสี่นิ้วเนี่ยนะครับหมุนจากเวกเตอร์แรกไปเวกเตอร์ที่สองคุณจะพบว่านิ้วโป้งของเราเนี่ยทิศชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับในกรณีนี้โปรตอนของเรามีประจุบวกนะครับเพราะฉะนั้นทิศของแรงแม่เหล็กจะมีทิศตามนิ้วโป้งครับเพราะฉะนั้นแรงแม่เหล็กก็จะมีทิศนี้ครับ มีทิศชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทิศของแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นบนโปรตอนของเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถระบุการเบนของตัวโปรตอนได้นะครับโอเคอันนี้คือผมอธิบายภาพรวมก่อนว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนี้ทีนี้ความยุ่งยากมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือว่าโจทย์กำหนดให้โปรตอนเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กโลก แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ระบุเลยว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเขียนตัวสนามแม่เหล็กโลกตัวนี้เองครับเพื่อใช้ในการระบุว่าสนามแม่เหล็กตรงตำแหน่งที่โปรตอนอยู่เนี่ยเป็นยังไงจากนั้นส่วนที่สองที่เป็นส่วนที่ยุ่งยากก็คือว่าโจทย์กำหนดการเคลื่อนที่ของโปรตอนบอกให้เคลื่อนที่ลงที่ผิวโลกนะครับเคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเป็นการอธิบายเป็นคำพูดคุณจะต้องวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่เพื่อจะหา ตัวเวกเตอร์ความเร็ว v ของตัวโปรตอนเองนะครับคุณจะเห็นว่าสองส่วนนี้เนี่ยคุณจะต้องทำการวาดขึ้นมาเองว่าสภาวะตามที่โจทย์กำหนดเป็นยังไงแล้วจากนั้นคุณถึงใช้กฎมือขวานะครับทำการหาทิศของแรงแม่เหล็กแล้วถึงจะระบุได้ว่าโปรตอนจะเบนไปทางทิศใดครับ ตามนี้นะทีนี้ผมก็จะวาดภาพให้คุณดูทีละส่วนชัดๆเลยนะครับก็เริ่มต้นเราก็จะเริ่มจากการวาดตัวเส้นสนามแม่เหล็กโลกก่อนนะครับผมก็จะวาดใหญ่นิดนึงนะครับตัวลูกโลกนะครับก็สมมุติว่าเรามีโลกอยู่แบบนี้ นะครับแล้วก็ วาดเป็นรูปสามมิตินิดนึงนะครับตัวนี้เส้นที่ผมวาดตรงนี้ก็คือเส้นศูนย์สูตรนะครับก็คือเป็นเอ่อเป็นเส้นรอบเอ่อเป็นเส้นรอบรูปของตัวโลกเนี่ยนะครับเดี๋ยวในแนวราบตรงนี้นะครับตัวนี้คือเส้นศูนย์สูตรนะครับผมก็ขอวาดตรงนี้อีกเส้นหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นนะครับว่าเออมันเป็นทรงมันเป็นลักษณะของทรงกลมแบบนี้แล้วกันแบบง่ายๆนะครับเส้นตัวนี้ก็คือเส้นศูนย์สูตรนะครับ พวกนี้ก็คือเราต้องทราบเองนะเขาเขาเขาเหมือนกับเป็นทดสอบความรู้ทั่วไปของเราตัวเส้นนี้นะครับก็คือเส้นศูนย์สูตรนะครับจากนั้นเนี่ยเอ่อเราต้องกำหนดทิศของตัวโลกก่อนนะครับก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นทิศเหนือนะครับทิศเหนือซึ่งก็คือจะมีขั้วโลกเอ่อก็จะเป็นตำแหน่งของขั้วโลกเหนือด้านนี้ก็เป็นทิศใต้นะครับตรงนี้ทิศใต้นะครับทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้เองนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือทางด้านนี้นะครับก็คือทิศตะวันตกครับผมเขียนออกมาห่างนิดนึงนะครับ ทิศตะวันตก จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวสนามแม่เหล็กโลกครับ ว่าโลกเนี่ยเสมือนหนึ่งว่ามีแท่งแม่เหล็กอยู่ภายใน โดยที่แท่งแม่เหล็กที่ว่านี้เนี่ยก็เสมือนหนึ่งเป็นแท่งแม่เหล็กก็คือแบบนี้แล้วกันนะครับ เหมือนกับมีแท่งแม่เหล็กอยู่นะครับ โดยที่ขั้วเหนือของแม่เหล็กนะครับ จะอยู่ทางด้านขั้วใต้ของโลกครับ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็ขั้วใต้นะครับ ขั้วใต้ของตัวแม่เหล็กนะครับ ก็อยู่ทางขั้วโลกเหนือครับนะ จากนั้นเนี่ยตัวเส้นสนามแม่เหล็กนะครับ มันก็จะมีทิศนะครับ ออกจากตัวขั้วเหนือของแม่เหล็กไปเข้าขั้วใต้ครับ เพราะฉะนั้นตัวเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ เส้นสนามแม่เหล็กโลกนะครับ นะครับ ลูกศรตามนี้นะครับ ออกจากเหนือไปใต้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็วาดให้ดูสัก สองสาม เส้นพอแล้วกันนะ ก็จะมีเส้นอย่างนี้นะครับ นะครับ ออกจากขั้วเหนือแล้วก็ไปเข้าทางขั้วใต้ นะครับ ออกจากขั้วเหนืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เอ่ออย่างนี้นะ นะครับ ประมาณประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เอ่อทางซ้ายมือก็อีกสักเส้นหนึ่งแล้วกัน ไอ้ทางขวามือนะครับ อีกสักเส้นหนึ่งก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเส้นสนามแม่เหล็กโลกนะครับ อาจจะเอ่อจริงๆแล้วมันควรจะโค้งๆเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาเป็นง่ายๆแบบนี้แล้วกัน นี่คือตัวเอ่อเส้นสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งสนามเอ่อตัวสนามแม่เหล็กโลกที่ตำแหน่งต่างๆ ที่ตำแหน่งใดๆนะครับ มันก็จะมีทิศขนานกับเส้นสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ชี้ตามเส้นสนามแม่เหล็ก เอาง่ายๆแบบนี้ก่อน จากนั้นคราวนี้เราก็ต้องมาวาดภาพแสดงการเคลื่อนที่ของโปรตอนครับ ผมสมมุติให้โปรตอนเคลื่อนที่ เอ่อ เข้ามาที่เส้นศูนย์สูตรทางด้านซ้ายของภาพตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็สมมุติว่าโปรตอนเราก็ใช้เป็นตัวสีเขียวนี่แล้วกันนะครับ เขากำหนดบอกว่าตัวโปรตอนเนี่ย อย่างนี้นะครับ โปรตอนอย่างนี้นะครับ โปรตอนเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ เอ่อ เข้าสู่เส้นศูนย์สูตรในแนวดิ่ง ตกลงในแนวดิ่ง ในแนวดิ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอยู่ในแนวรัศมีของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นที่จุดนี้นะครับ แนวแนวรัศมีก็คือแบบนี้นะครับ แนวรัศมีนะครับ เพราะฉะนั้นทิศการเคลื่อนที่ของตัวโปรตอนเนี่ยก็ต้องเคลื่อนที่ลงแบบนี้ครับ นะ แล้วก็เนี่ยผมก็ เอ่อ ทำเส้นเข้าไปให้ดูนะครับว่ามันเข้าไปที่สู่จุดศูนย์กลางของโลกนะครับ อย่างนี้คือหมายถึงว่าเคลื่อนที่ตกลงในแนวดิ่ง นึกภาพออกนะครับคำว่าตกลงในแนวดิ่งที่จุดไหนก็หมายถึงเคลื่อนที่ตามแนวรัศมีของโลก แล้วก็ตกลงเข้าสู่ผิวโลกแบบนี้ ตัวนี้ก็คือ ลูกศรความเร็ว v ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยที่ตำแหน่งเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสนามแม่เหล็กโลกครับ ผมก็วาดเป็นเส้นสีขาวอีกเส้นหนึ่งตรงตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวที่ว่านี้เนี่ยก็เส้นสีขาวที่ว่านี้ก็คือเส้นตัวสนามแม่เหล็กโลกนะครับ คุณจะพบว่าถ้าเราจะเขียนตัวสนามแม่เหล็กโลกที่ตำแหน่งของโปรตอนเนี่ย มันก็จะต้องเป็นเส้นในแนวสัมผัสกับเส้นสนามครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทิศแบบนี้นะครับ โดยประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วเขาก็บอกเลยนะครับว่าสนามแม่เหล็กโลกที่ตำแหน่งเนี่ยอยู่ในแนวขนานกับผิวก็คือผิวอยู่ตรงนี้นะครับ ขนานกับผิวก็คือแบบนี้เห็นไหมครับ ขนานกับผิว แล้วคุณจะต้องทราบเองนะครับว่าตัวเส้นสนามเนี่ยมันจะออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ของตัวแม่เหล็กโลกนะครับ เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่งนี้นะสนามแม่เหล็กจะต้องมีทิศชี้แบบนี้นะครับ ตามลูกศรของตัวสนามแม่เหล็กเส้นสนามแม่เหล็กตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเวกเตอร์สนามแม่เหล็กครับ ตามนี้นะครับเป็นเวกเตอร์สนามแม่เหล็กนะครับ คุณนึกภาพตามไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเขียนตัวเวกเตอร์ความเร็วกับเวกเตอร์สนามแม่เหล็กที่ตำแหน่งของโปรตอนได้แล้ว โดยการที่ผมเอาหางมาต่อที่จุดเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ขั้นตอนที่เราเคยทำครับ ก็คือเราจะใช้กฎมือขวานะครับ หมุนจากเวกเตอร์แรกไปยังเวกเตอร์ที่สองนะครับ ก็คือผมใช้เป็นลูกศรสีใช้เป็นสีแดงในการเขียนแล้วกันนะครับ คุณก็เอามือขวานะครับ ลองทำดูนะนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนจากเวกเตอร์แรกไปเวกเตอร์ที่สองนะครับ คุณจะพบว่า นิ้วโป้งของมือขวาเราเนี่ยจะมีทิศนี้ครับ นะครับ ลองหมุนดูนะ นิ้วโป้งของมือขวาเราเนี่ยจะมีทิศนี้ครับ นะครับนะทิศนี้นิ้วโป้งเราจะมีทิศชี้ไปตามทิศนี้นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าตัวโปรตอนมีประจุบวกนะครับ เพราะฉะนั้นทิศของแรงแม่เหล็กจะมีทิศตามนิ้วโป้งของมือขวา นี่ก็คือตัวทิศของแรงแม่เหล็กครับ ก็คือ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี จากภาพตรงนี้นะครับ อาจจะดูเอียงๆนิดนึง แต่คุณลองนึกภาพดูนะครับ คุณจะเห็นได้ว่า เอฟ บี ที่ว่านี้เนี่ย ก็จะเป็นแรงที่กระทำต่อตัวโปรตอนนะครับ ในทิศชี้ไปทางตะวันออกครับ ชี้ไปทางตะวันออก นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแรงแม่เหล็กนะครับ ที่กระทำต่อตัวโปรตอนมีทิศชี้ไปทางตะวันออก โปรตอนย่อมจะเบนไปทางทิศตะวันออกครับนะ คุณลองนึกภาพดูดีๆนะครับ เพลินผมวาดออกไปเนี่ย ไปวาดทางด้านซ้ายมือนะครับมันก็เลยอาจจะดูลำบากนิดนึงว่าตัวแรงแม่เหล็กตัวนี้มีทิศชี้ทางทิศตะวันออกนะครับ ถ้าจะให้ดีคุณอาจจะเขียนที่ตำแหน่งด้านหน้านี้ก็ได้นะครับ คุณ cross vector ปุ๊บคุณก็จะเห็นเลยว่าแรงแม่เหล็กมีทิศชี้ไปทางตะวันออกชัดๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นตามนี้แล้วกันแบบ ตรงนี้ก็จะเป็น รูปในลักษณะเดียวกันกับในภาพที่เขียนอยู่ในหนังสือนะครับ ก็ลองค่อยๆนึกภาพดู สรุปสรุป เราสรุปได้ว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีแรงแม่เหล็กกระทำต่อโปรตอนในทิศชี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ผลก็คือทำให้โปรตอนเบนไปทางทิศตะวันออกด้วยนะครับ เพราะงั้นไปดูตัวเลือกกันก่อนนะครับ ตัวเลือกก็คือตอบว่าทิศตะวันออกก็อยู่ในข้อสี่ครับ นะครับโอเคนะทีนี้ผมขอสรุปนิดนึงเพื่อที่จะให้คุณทำความเข้าใจจุดสำคัญนะครับจุดสำคัญก็อย่างที่ผมเน้นไปสองส่วนนะครับอย่างที่หนึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่ามันจะเบนโปรตอนมันจะเบนตามผลของแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นคุณต้องหาแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นให้ได้แรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะหาได้คุณจะต้องรู้ว่าโปรตอนเคลื่อนที่แล้วมีความเร็ว v ในทิศไหนตามที่โจทย์กำหนดแล้วก็บริเวณนั้นมีสนามแม่เหล็กโลกอยู่ในทิศไหนนะครับแล้วคุณจึงใช้กฎมือขวาหาทิศของแรงแม่เหล็กได้นะครับตามนี้นะเพราะฉะนั้นคุณลองวาดภาพดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ข้อต่อไปเป็นข้อสิบแปดครับ